สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YNJ Q&A Health ที่จะนำเสนอคำตอบจากข้อเท็จจริงทางการแพทย์ เพื่อสุขภาพที่ดีของคุณ อาการปวดท้องเป็นอาการที่ทุกคนต้องเคยเจอ แต่ความจริงคือตำแหน่งและลักษณะของอาการปวดสามารถเป็นสัญญาณเตือนสำคัญที่ช่วยบอกแพทย์ได้ว่า อวัยวะใดกำลังมีปัญหา ตั้งแต่เรื่องอาหารไม่ย่อยไปจนถึงภาวะฉุกเฉิน คำถามวันนี้คือ ปวดท้องตรงไหนบอกโรคอะไร และลักษณะอาการปวดท้องแบบไหนที่เราควรต้องรีบไปพบแพทย์ทันที วันนี้เราจะมาเรียนรู้การแปลความหมายของอาการปวดท้องตามหลักกายวิภาค และข้อเท็จจริงทางการแพทย์ครับ ส่วนที่ หนึ่ง การแบ่งตำแหน่งปวดท้องและโรคที่เกี่ยวข้อง ช่องท้องสามารถแบ่งได้เป็น สี่ ส่วนหลักๆ เพื่อช่วยในการวินิจฉัย ปวดท้องส่วนบนด้านขวา right upper quadrant อวัยวะที่เกี่ยวข้อง ตับ ถุงน้ำดี ท่อน้ำดี โรคที่น่าสงสัย นิ่วในถุงน้ำดี มักปวดรุนแรง จุกเสียด หลังรับประทานอาหารไขมันสูง ตับอักเสบ หรือฝีในตับ ปวดท้องส่วนบนตรงกลาง epigastrium หรือลิ้นปี่ อวัยวะที่เกี่ยวข้อง กระเพาะอาหาร ตับอ่อน หลอดอาหารส่วนปลาย โรคที่น่าสงสัย โรคกระเพาะอาหารอักเสบ ปวดแสบ ปวดจุก หรือกรดไหลย้อน ปวดแสบร้อนขึ้นคอ หรือตับอ่อนอักเสบเฉียบพลัน ปวดรุนแรง ร้าวไปด้านหลัง ปวดท้องส่วนล่างด้านขวา right lower quadrant อวัยวะที่เกี่ยวข้อง ไส้ติ่ง ลำไส้ใหญ่ส่วนต้น ท่อน้ำไตและรังไข่ด้านขวา โรคที่น่าสงสัย ไส้ติ่งอักเสบเฉียบพลัน อาการเริ่มต้นอาจปวดรอบสะดือ แล้วย้ายมาปวดด้านขวาอย่างชัดเจน มักร่วมกับไข้ คลื่นไส้ ปวดท้องส่วนล่างตรงกลาง lower mid abdomen อวัยวะที่เกี่ยวข้อง กระเพาะปัสสาวะ มดลูก โรคที่น่าสงสัย กระเพาะปัสสาวะอักเสบ ปวดหน่วงหน่วงๆร่วมกับปัสสาวะแสบขัด ปวดประจำเดือน หรือเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ ส่วนที่ สอง ลักษณะอาการปวดท้องที่ต้องรีบพบแพทย์ฉุกเฉิน อาการปวดท้องบางอย่างเป็นสัญญาณของภาวะฉุกเฉินทางการแพทย์ ที่ต้องได้รับการรักษาอย่างเร่งด่วน ปวดรุนแรงเฉียบพลันทันที severe acute pain เป็นอาการปวดที่ไม่เคยเป็นมาก่อน และปวดมากจนทนไม่ไหว อาจหมายถึงอวัยวะภายในแตก ทะลุ หรือมีการอุดตัน เช่นไส้ติ่งแตก กระเพาะอาหารทะลุ หรือลำไส้ขาดเลือด ปวดท้องร่วมกับอาเจียนเป็นเลือด หรือถ่ายอุจจาระเป็นสีดำหรือเลือด บ่งชี้ว่ามีเลือดออกในทางเดินอาหารส่วนบนหรือส่วนล่าง ปวดท้องร่วมกับมีไข้สูง ตัวเหลือง ตาเหลือง อาจเป็นสัญญาณของการติดเชื้อรุนแรงในถุงน้ำดี หรือท่อน้ำดี ซึ่งอาจนำไปสู่ภาวะช็อกได้ ปวดท้องร่วมกับไม่ถ่าย ไม่ผายลม และท้องอืดท้องบวม อาจหมายถึงภาวะลำไส้อุดตัน ตามที่ได้กล่าวในตอนอาเจียนสีเขียว ปวดท้องหลังได้รับอุบัติเหตุ ถึงแม้อาการปวดจะดูไม่รุนแรง แต่การปวดท้องหลังการกระแทกควรรีบไปตรวจ เพราะอาจมีเลือดออกภายในช่องท้องจากอวัยวะฉีกขาด ส่วนที่ สาม ปวดท้องเรื้อรังที่ต้องระวัง ข้อเท็จจริงคือ อาการปวดท้องที่ไม่รุนแรงมาก แต่ปวดต่อเนื่องยาวนาน หรือปวดซ้ำๆเป็นเวลานานเกิน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ อาจเป็นสัญญาณของโรคร้ายแรงที่ซ่อนอยู่ เช่น มะเร็งในระบบทางเดินอาหาร หรือโรคลำไส้อักเสบเรื้อรัง ไอ บี ดี ควรได้รับการตรวจวินิจฉัยอย่างละเอียดโดยแพทย์เฉพาะทาง เพื่อสรุปข้อเท็จจริงสำคัญเกี่ยวกับอาการปวดท้อง ตำแหน่งที่ปวดเป็นตัวช่วยสำคัญในการระบุอวัยวะที่มีปัญหา เช่น ปวดลิ้นปี่มักเกี่ยวกับกระเพาะอาหาร และปวดท้องขวาล่างมักเกี่ยวกับไส้ติ่ง อาการปวดท้องแบบรุนแรงเฉียบพลัน ปวดร่วมกับไข้สูง ตาเหลือง หรือปวดร่วมกับการถ่ายเป็นเลือด เป็นสัญญาณที่ต้องรีบไปพบแพทย์ทันที อาการปวดท้องที่ไม่รุนแรง แต่เรื้อรังก็เป็นสัญญาณอันตรายที่ควรได้รับการตรวจวินิจฉัยเช่นกัน ถ้าเนื้อหาตอนนี้เป็นประโยชน์ และคุณมีคำถามอื่น ๆ เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพ ตามหลักข้อเท็จจริงทางการแพทย์ อย่าลืมกดติดตามช่อง YNJ Q&A Health เพื่อไม่ให้พลาดทุกคำตอบจากเรา และหากคุณมีอาการปวดท้องที่เข้าข่ายสัญญาณอันตราย ให้โทรแจ้งเหตุฉุกเฉิน หรือเดินทางไปโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดทันทีครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ